คนละครึ่งเฟส 3 1 ตุลาคม 64 แจกเงินรอบ 2 1,500 บาท กลุ่มได้เงินรอบแรกแล้วต้องลบแอปเป๋าตังยืนยันตัวตนใหม่ไหม ล่าสุดครับมีคำถามจากหลายท่านครับที่ได้ใช้โครงการคนละครึ่งนะครับในเฟสที่ 3 ซึ่งหลายท่านก็มีคำถามกันว่าได้เงินรอบแรกไปแล้ว 1,500 บาท ถามว่าการจะได้เงินรอบ2เนี่ยต้องทำอย่างไรต้องทำอะไรบ้างไหมถึงจะได้เงินรอบ2ครับ เรามาตอบกันไปแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับการจะได้เงินรอบ2ของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่3นะครับก็ ไม่มีอะไรมากเลยครับหลักๆแล้วคือถ้าคุณอยากจะเห็นเงินแบบชัดๆนะครับก็คือไปอัปเดตแอป เป๋าตังของคุณให้เป็นล่าสุดนะครับก็มีแค่นี้เองส่วนเรื่องอื่นครับเงินเขาจะเข้าอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเข้าเป็นแอปเป๋าตังโครงการแอปเป๋าตัง G-Wallet โครงการคนละครึ่งในเฟสที่3มันก็จะขึ้นในระบบเลย จากปกติคุณเหลือเงิน500ใช่ไหมก็ได้เพิ่มอีก 1,500 บาท 1,500 บาทบวก500เป็น 2,000 บาทนะครับเงินเก่าทบให้ด้วยนะไม่หายไป ส่วนกลุ่มที่ได้เงินรอบแรกครับ ดังนั้นไม่ต้องลบแอปเป๋าตังแต่อย่างใดครับปล่อยเอาไว้เลยแอปเป๋าตังอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแต่สิ่งที่คุณต้องทำคือนะฮะ อัปเดตแอปเป๋าตังให้เป็นล่าสุดยืนยันตัวตนใหม่หรือเปล่าก็ไม่ต้องทำการยืนยันตัวตนใหม่นะครับเพราะว่าการยืนยันตัวตนเนี่ยหลายท่านบอกว่าต้องไปธนาคารต้องไปนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ต้องสแกนใบหน้าต้องอะไรนะอันนี้ไม่ต้องทำนะไม่ต้องสแกนใบหน้าใหม่ไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่นะครับหน้าที่ก็คือ อัปเดตแอปเป๋าตังไม่ว่าคุณจะเป็น Android หรือว่าจะเป็น iOS ให้ไปเช็คแอปเป๋าตังนะครับว่าเป็นล่าสุดไหมนะครับวัน ตั้งเช็คตั้งแต่วันที่30กันยายน64เลยก็ได้นะครับ30กันยายน64เนี่ย ถ้ามันมีอัปเดตก็อัปเดตให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าจะมีอัปเดตวันที่1ตุลาก็อัปเดตให้เรียบร้อยนะครับเป็นวันที่เงินเข้าอย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ทำให้แอปเป๋าตังคุณเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันครับเพราะว่าการอัปเดตเนี่ย เดี๋ยวจะมี วันที่4ตุลานะครับก็สามารถสั่ง Food Delivery ได้นะครับสั่งอาหารออนไลน์ผ่านคนละครึ่งได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็อัปเดตแอปเป๋าตังเอาไว้เลยตอนนี้นะฮะแล้วคุณจะได้ ใช้เงินอีก 1,500 บาทอย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือเรื่องราวครับสำหรับคนละครึ่งในเฟสที่3ครับถ้าเกิดมีความคืบหน้าอย่างไรครับเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟส3จะรีบเอามาแจ้งให้ฟังครับสำหรับวันนี้ครับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมมาตลอดครับวันนี้คลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ